สวัสดีครับผม ตอนนี้พามาดูแอมนะฮะ แอมขยายเสียงนะฮะ Integrate Amp Receiver ที่คิงไกนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะมี บอกอยู่นะฮะ เบาเสียงไม่ได้นะฮะ น่าจะเป็นในส่วนของ volume นะฮะ เนี่ยพันเดียวเนี่ย นี่ฮะ ของอะไร น่าจะเป็นของ Pioneer นะฮะ นี่ฮะ Pioneer นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ พันเดียวเองนะฮะ ไม่แพงนะฮะ นี่2,000ไม่รู้นี่นะฮะ ถ้าเสียก็แพงนะฮะ แต่ถ้าซ่อมได้ก็ไม่แพงนะฮะ อันนี้อยู่ที่คนที่ซื้อไปนะฮะ นี่3,000นะฮะ 3,000นี่ของอะไร ออนเกียวนะฮะ ออนเกียวเขาบอกไฟไม่เข้า ขาย3,000นะ ถ้าเกิดคนรู้ไฟไม่เข้าเพราะอะไรเปลี่ยน 3,000 ผมว่าน่าคุ้มนะฮะ ต้องเอาไป test ดูนะฮะ นี่นะฮะ พันเดียว 3,000ก็มีนะฮะ ปรับซ้ายขวาไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะ balance เสียนะฮะ ของ นี่นะฮะ Kenwood นี่นะครับ โอ้เยอะเลยนะฮะ เป็นชั้นเลย โอ้แอมขยายเสียงนั้นเลย นี่ของอะไรไม่รู้ โอ้โห นี่นะฮะ มีตั้งแต่1,000ถึง 3,000 4,000ก็มีนะฮะ 1,500นี่นะฮะ ต้องดูอาการนะฮะ ว่ามันเสียตรงไหน อาการเสียตรงไหนนะฮะ โอ้เยอะ เยอะเลยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้นะฮะ 1,000 1,500 2,500 3,000ห่อพลาสติกไว้อย่างดีเลยนะฮะ กันฝุ่นไว้เรียบร้อย นี่นะฮะ ก็มีหลายยี่ห้อนะ อันนี้ Pioneer นะฮะ Pioneer สมัยก่อน Pioneer คงจะดังน่าดูนะฮะ เทียบเลย มีออนเกียวยามาฮ่าก็มีนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นนู้นนะฮะ อันนี้อีกชั้นหนึ่ง นี่อันนี้อะไรเนี่ย นี่ PA 3,000A นะฮะ เครื่องเสียงกลางแจ้งเนาะ โอ้โห 3,000 บาทเอง อะไรเนี่ย รีเลย์ไม่ตัดแค่นั้นนะฮะ รีเลย์ไม่ตัด เนี่ยของญี่ปุ่นนะฮะ ของญี่ปุ่นมือสองนี่เขามีเยอะเลย นี่จะเป็นเครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วนะฮะ แอม ห่อพลาสติกไว้นะฮะ ประมาณ 3,000 บาทนะครับ นะ แต่ก่อนไม่เห็นนะฮะ ตรงนี้ เป็นแอมสำหรับเครื่องเสียงกลางแจ้งนะฮะ นะฮะชั้นนู้นก็มีนะฮะเดี๋ยวพาไปชม มีหลายชั้นนะฮะ นี่ชั้นนี้ใช้ได้นะฮะ 3,500 บาทส่วนใหญ่นี่ อันนี้ ไม่เขียนคอมเมนต์อะไรนะฮะก็คือใช้ได้หมดนะฮะถ้าเขาใช้ไม่ได้อะไรเขาจะเขียนไว้นะฮะว่าปุ่มไหนใช้ไม่ได้ยังไงไฟไม่เข้าหรือยังไงนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่เขียนเงี้ยใช้ได้หมดนะฮะ เนี่ย 3,500 โอ้นี่ไปใช้ได้เลยเนี่ยของ Pioneer นะฮะ นี่นะฮะ Onkyo นี่ Onkyo นะฮะ 3,500 บาท นะฮะไม่เขียนคอมเมนต์อะไรเลยนะฮะแสดงว่าใช้ได้ นะฮะ นี่เขาเชื่อมอะไรอยู่ โทษ ไอ้ เชื่อมจะถามเขาหน่อย ไอ้ถ้าเกิดไม่เขียนคอมเมนต์ว่าซ้ายไม่ดังอะไรไม่ดังนี่ใช้ได้หมดใช่ไหมฮะ
ครับผม
อย่างเงี้ย 3,500 บาทแต่ไม่มีเขียนอะไรเลย
ครับใช้ได้ครับ
แสดงว่าใช้ได้หมดเลย
ครับ
โอ้โหใช้ไฟ110ใช่ไหมฮะ
ครับผม
มีหม้อแปลงนะคือถ้าเกิดใช้ไม่ได้เราจะเขียนว่า ซ้ายไม่ดังไฟไม่เข้าอะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ
ครับ
อย่างที่เห็นพันเดียวอะไรพวกเนี้ย ก็คือว่า volume หมุนปรับไม่ได้อะไรรีเลย์ไม่ตัดอะไรอย่างเงี้ย จะเขียนคอมเมนต์ไว้
ครับผม
แต่ถ้าเกิดไม่เขียนไว้คือแสดงว่าใช้ได้หมดเลยโอเคขอบคุณมากครับโอ้โหนี่นะฮะ นี่ 2,500 เองนะฮะ Pioneer ตัวนี้ นี่นะฮะ เป็น receiver นะฮะ นี่ดูข้างหลังเนี่ย นี่นะฮะ receiver ของ Pioneer นะฮะ 2,500 บาท โอ้โหถูกเลยนะฮะ นี่อันนี้ 5,500 แพงหน่อยของ Kenwood นี่ Kenwood นะฮะ 5,500 บาท นี่นะครับ นี่ 4,500 นะฮะของ Denon นี่ Denon 4,500 บาทก็คือใช้ได้นะฮะไม่มีเขียนคอมเมนต์อะไรไว้เลยนะฮะ เนี่ยสนใจมาลองเสียงได้เลยนะครับ 4,500 บาท ของ Denon แล้วก็มีอะไรเนี่ยอันนี้ Sony 3,500 บาท นี่นะฮะผมถ่ายราคาให้ชัดเลยนะครับ เห็น แต่ก่อนเพื่อนๆบอกว่าไม่ถ่ายราคาให้ชัดๆนะฮะอันนี้ถ่ายราคาแต่ผมถ่ายทุกตัวไม่ได้นะมันเยอะ นะฮะนี่ยามาฮ่าอ่ะผมเอาบางตัวที่ผมมองเห็นแล้วกัน ยามาฮ่านะฮะรุ่นนี้ นี่นะครับ 4,500 บาท นี่ครับไม่มีคอมเมนต์ด้วยนะฮะก็คือว่าใช้ได้ นี่นะครับ ใช้ได้ไม่ได้ มาลองดูนะฮะมาลอง นี่นะฮะ นี่ Onkyo นี่ฮะ โอ้ Onkyo 3,500 บาทเอง นะ โอ้โหนี่ อันนี้อะไรโซนี่ก็ 3,500 บาทนะฮะ เป็น receiver นะฮะเนี่ย DTS ดูหนังได้นะฮะเป็นระบบ DTS เนี่ยดูหนังได้นะฮะข้างหลังก็จะมีต่อเป็น 5.1 6.1 นะฮะ โอ้ถูกเลยทีเดียวนะฮะ ไล่ไปเลยนะฮะนี่ยามาฮ่า 3,500 บาท นี่ยามาฮ่านะฮะรุ่นนี้ โอ้ นี่นะฮะ โอ้ตรงนี้แคบหน่อยนะฮะ เนี่ยยามาฮ่า 3,500 บาท เป็น receiver เหมือนกันนะฮะ ใช้ดูหนังฟังเพลง เนี่ยฮะ DTS ระบบ DTS เลยนะฮะ ฟังเพลงก็ได้นะฮะดูหนังก็ได้พวกนี้ นี่นะฮะ อันนี้ก็ยามาฮ่านะฮะ ราคาปกติจะประมาณนี้นะฮะ 3,500 4,500นี่อันนี้ 4,500 อันนี้ 3,500 ครับลองดูนะฮะแล้วแต่รุ่นนะครับนี่อันนี้มันปิดอะไรวะ ปิดไว้ไหมเนี่ย นี่ครับตรงนี้แคบหน่อยนะฮะผมต้องยัดมือถือมาข้างหลัง โอ้ โหนี่เดนนอน 3,500นี่ ตัวนี้นะครับ เดนนอนก็ 3,500 บาท ใช้ได้นะฮะ นี่นะฮะ ถูกไม่ถูกแพงยังไงมาลองกันดูนะฮะ จะได้รู้นะฮะว่ามันยังไงอันนี้มีที่ใส่แผ่นด้วยมั้งเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย มี 4,500 นะฮะ 4,500 ราคาไม่เกิน 4,500 5,000 ทั้งนั้นเลยนะฮะ ถ้าเกิด เฉลี่ยก็ประมาณ 3,000 3,500 นะฮะ นี่อันนี้เขาก็ลองตู้แอมอยู่ตรงนู้นนะฮะ ตู้ลองกีตาร์นะฮะ อันนี้ยามาฮ่าโอ้มีหลายแบรนด์เลยนะฮะของมือสองของญี่ปุ่นนะ ยามาฮ่าไพโอเนียออนเกียวเทคนิค เคนวูดโซนี่นี่ 3,500 ออนเกียวนี่ครับออนเกียว ป้ายทองด้วยนะฮะ ป้ายทองป้ายเงิน <laughs> นี่ปุ่มนะฮะตรงนี้สวิตช์เปิดปิดออนเกียว 4,500 บาทนี่นะฮะ เดี๋ยวดูหน้าก่อนนะดูหน้าตาก่อน จักมาดูหน้าตาหน่อยนี่นะฮะ ออนเกียวตัวนี้ 4,500 บาท นี่นะครับ มาลองเสียงกันเอานะฮะเขาห่อพลาสติกไว้นะฮะ ผมไม่ได้ลองให้ฟังนะฮะแต่ว่าเขาการันตีว่ามันไม่เสียนะฮะ เสียก็ไม่ต้องเอาไปนะฮะถ้ามาลองแล้วเสียไม่ต้องเอาไป เอาที่ใช้ได้ นะครับ นี่อะไร 3,500 ตัวนี้โอ้ยเมื่อยมือนะฮะอยู่บนหน่อย โอ้โห เยอะนะฮะเป็นชั้นเลย โอ้อันนี้ก็ยามาฮ่าเยอะเหมือนกันฮะ ออนเกียวเดนนอนไพโอเนีย ออนเกียวนะฮะ ไพโอเนียนี่ไพโอเนีย นะฮะ <coughs> โอ้ย ฝุ่นนะฝุ่นอันนี้ ยามาฮ่านะฮะ 4,500 บาทเพิ่ม 4,500 บาทนะฮะยามาฮ่าตัวนี้ ปึ๊บ เดนนอนนะฮะตัวนี้เดนนอน ดูกันนะฮะเดนนอนก็ 3,500 บาทนะฮะ นี่นะฮะ ปึ๊บนี่นะฮะ 3,500 บาทเดนนอนตัวนี้ มี 2,500 บาทด้วยนะฮะตัวนี้ ของโซนี่นะฮะ ไหนนี่โซนี่นะฮะ อันนี้โซนี่นี่ตัวนี้กล้องผมก็จะไม่ชัดอยู่เรื่อยเลยนี่โซนี่นะฮะเห็นยี่ห้อชัดๆนี่ 2,500 บาทนะฮะ ดูนะฮะ เป็น receiver เหมือนกันนะฮะ ใช้ดูหนัง โอ้นี่อึ๊บ นี่ต้องชิดเต็มที่เลยนะฮะอันนี้ 3,500 บาท แบบนี้ Onkyo นะฮะ Onkyo ตัวนี้ 4,500 นะตัวใหญ่หน่อย ตัวนี้นะฮะ นี่ 4,500 นี่นะฮะ Onkyo ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย ดูใหญ่ๆนะฮะใหญ่ นี่นะฮะ ต้องคอยปรับโฟกัสกล้องอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะ เพราะว่ามันก็เข้าออกๆนะ ตัวนี้ก็ 3,500 ไพโอเนีย เขาจะห่อพลาสติกไว้ทุกตัวเลยนะฮะถ้าใครอยากลองก็มาลองได้นะครับอุ๊บ โอ้ย ตอนนี้นั่งถ่ายเลยนะฮะ นั่งถ่ายเห็นเลยนะฮะเป็นชั้นๆอยู่นู่น นะฮะ วางเป็นชั้นๆเลย นี่ใครที่ชอบนี่ยามาฮ่าก็มีฮะใครชอบยามาฮ่ามาได้เลย นี่ นี่ฮะ ยามาฮ่านะฮะอันนี้ 4,500 บาท เป็น receiver ของยามาฮ่านะฮะ นี่ครับ ลองว่าเสียงดีฮะกิติศักดิ์เลื่องลืออยู่แล้วนะฮะ เทียบ ตรงชั้นนี้รู้สึกว่าจะใช้ได้หมดเลยนะฮะ ถ้าเกิดประมาณ1,000หรือ 2,000 เนี่ยก็จะอาจจะเสียเป็นบางจุดนะฮะ แล้วแต่เสียมากเสียน้อยนะฮะ เสียน้อยก็ ถูกไปเสียน้อยก็แพงหน่อยเสียมากก็ถูกหน่อยนะฮะแต่ถ้าใช้ได้ก็ประมาณเนี้ย 3,500 4,500 นะฮะ 4,000 เยอะจริงๆนะฮะ โอ้ มี 3,500 เลยเนี่ย นี่ฮะที่ผมเห็นเนี่ยสองฝั่งเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้นนะ ไอ้ฝั่งนี้ก็จะเนี่ยฮะ ก็จะเขียนว่า ไฟไม่เข้าเสียงไม่ออกไฟเข้าแต่เสียงไม่ออกเนี่ยเขาขาย 2,000 เองนี่นะฮะ ของอะไรเนี่ยมาล้านนะโอ้มาล้านมาล้าน นี่นะฮะ มาล้านแอมมาล้าน receiver มาล้านนะฮะ ไฟเข้าแต่เสียงไม่ออกนะฮะ ถ้าซ่อมเป็นนะฮะซ่อมเป็น ก็โอเคนะฮะแต่ถ้าซ่อมไม่เป็นก็ไม่คุ้มนะฮะ มีแอมกลางแจ้งด้วย ผมก็มีแอมกลางแจ้งมาเพียบเลยตอนนี้ นี่นะฮะ แอมเครื่องเสียงกลางแจ้ง โอ้เยอะเยอะ ถือว่าเยอะทีเดียวเลยนะฮะ ชั้นๆเลย เริ่มมีเข้ามาบ้างนะฮะอันนี้เป็นตูดมันนะฮะ receiver ตุ่มเยอะๆหน่อยคือ ช่องเสียบเยอะๆหน่อยนะฮะ เป็นแอมกลางแจ้งนะฮะ แอมกลางแจ้งก็ตกประมาณ 5,000 3,000 กว่าบาทนี่แหละฮะ ใช้ได้นะฮะอันนี้ เครื่องขยายเสียงกลางแจ้งนะฮะพูดตรงๆ อันนี้ 5,500 ผมยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ว่ามืดๆไปหมด เนี่ยของยี่ห้ออะไร แลมซ่านะฮะเนี่ย รู้จักไหมฮะแลมซ่าใครที่รู้จัก เม้นมาได้นะฮะแลมซ่ารุ่นนี้นะฮะ เม้นมาแนะนำกันได้นะฮะ เนี่ย power amp 2 channel 5,500 บาทนะฮะ ตัวใหญ่เลยทีเดียว เนี่ยมี แลมซ่านะฮะ ปึ๊บ เราจะเห็นว่าทางมันแคบนะฮะเนี่ยทางมันแคบแค่นี้เองผมต้องพยายามหมุนกล้องให้เห็นชัดๆนะฮะเนี่ยโอ้นี่ 7,500 เลยเว้ย แสดงว่าโอเคเลยนะ 7,500 นี้แสดงว่าต้อง ชุดใหญ่เลยนะครับเนี่ย เป็นภาษาญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว นะฮะภาษาญี่ปุ่นเลยนะฮะ ทำอะไรวะ300 บาทหรือเปล่า เนี่ยรหัส300 300ผมเคยดูหนังเรื่อง300นะฮะ อะไรขุนศึกอะไรสักอย่างอ่ะ ที่ไประหว่างกรีกกับโรมันอะไรพวกเนี้ย เปอร์เซียสงครามเปอร์เซียนะฮะถุงพลาสติกบังมองไม่เห็นไม่ชัดนะ นี่ฮะมาลองได้นะฮะเนี่ยมี volume 2ตัวซ้ายขวา มี power อยู่ตรงกลางตัวนี้ 7,500 เลยนะฮะ แสดงว่าต้องมีอะไรดีนะฮะ เพราะผมว่าราคาสูงกว่าเพื่อนเลยเนี่ย 7,500 นอกนั้นเนี่ย 5,000 3,500 อะไรเงี้ย มีตัวนี้ 7,500 ตัวเดียวเลยนะฮะ เนี่ย ไม่มีอะไรดีคงขายไม่ได้นะฮะ 7,500 ตั้งราคาอย่างนี้ ต้องมาดูนะฮะต้องมาลองดู อยากจะถ่ายชัดๆนะฮะแต่ว่าพลาสติกมันบัง ไม่รู้ยี่ห้อเหมือนกันนะฮะยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ เขามีโค้ดรหัสตรงนี้นะฮะยังไง add เน็ตมาถามก็ได้นะ A03741 เนี่ย A03741 ก็คือสามารถ add ไลน์มาถามเขาได้นะฮะหรือว่าทักเฟซทักไลน์มานะฮะ สามารถติดต่อหรือโทรมาแล้วบอกโค้ดรหัสเนี่ย เดี๋ยวเขาจะไปดูให้นะว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร มีโค้ดทุกตัวนะฮะ โค้ดทุกตัวเลย เนี่ย แอมตึม ทางนี้ก็มีอีกนะฮะ โอ้มี โอ้นี่ เนี่ยทางนี้ก็มี นี่เป็นโอ้โหนี่แอมกลางแจ้ง โอ้ตึม โอ้ย นี่นะ 5,500 อีกนะฮะ 3,500 ก็มี นี่นะฮะ อย่าผมโกหกนี่อันนี้ 5,500 นะฮะ 5,500 อันนี้ 3,500 นะฮะ ยี่ห้ออะไรวะ วิกเตอร์นะฮะวิกเตอร์นี่เจอละ นี่วิกเตอร์ตรงนี้ นี่นะฮะ วิกเตอร์ จึ๊บ นี่นะฮะ แต่ทีนี้แอมกลางแจ้งเยอะนะฮะ นี่เป็นเครื่องเล่นนี่นะ โอ้นี่เป็นเครื่องเล่นนะฮะ เครื่องเล่นซีดี 2,500 นะฮะเนี่ย ซันซุย 2,500 บาท ไพโอเนียนะฮะโอ้โหเทค โอ้นี่เครื่องเล่นเพียบเลยนะฮะ นี่ 2,500 อีกนะเทคนิคโอ้โห นี่เครื่องเล่นอันนี้เป็นเครื่องเล่นนะฮะ นี่เครื่องเล่น ของเทคนิคนะฮะเนี่ยเทคนิค 2,500 บาท CD 280นะฮะ เราสามารถ เอารหัสมาถามเขาได้โทรมาได้นะฮะผมจะปักเบอร์โทรให้ใต้คลิปนะฮะ เนี่ย บอกโค้ดรหัสเขาเลยนะ CD 280ยังอยู่ไหมอะไรเงี้ย <laughs> บางทีผมออกคลิปไปของอาจจะขายไปแล้วนะฮะ โอ้โหนี่ไอ้หมวดนี้เป็น CD นะฮะ โอ้โห